ดีพาคุณผู้ชมไปดูแนวคิดดีๆของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะที่เขานำข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวหอมมะลิที่เหลือจากการจำหน่ายค่ะที่ดูแตกหักเสียหายอย่าเพิ่งไปทิ้งนะคะเพราะว่าสามารถนำมาต่อยอดแปรรูปทำเป็นข้าวตังได้ด้วยค่ะ มาแล้วนะคะมาเลยค่ะนี่คือข้าวตังหน้าธัญพืชนี่เลยนะคะที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นสินค้าทำเงินของเกษตรกรเครือข่ายโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริพิกัดอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะที่เกิดจากการต่อยอดนำข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะที่เมล็ดข้าวเนี่ยแตกหักเป็นท่อนๆขายก็ไม่ได้นำมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์นะคะด้วยการทำเป็นข้าวตังหอมมะลิหน้าธัญพืชถือเป็นการนำผลผลิตทุกส่วนของข้าวมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สำคัญช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างดีด้วยค่ะ เราไปเจอนางสาวประเสริฐจีนตุ้มนะคะเป็นหนึ่งในเกษตรกรเครือข่ายโครงการนี้นะคะก็บอกว่า
เป็นข้าวตังไม่ได้เราก็มาแปรรูปก็เพิ่ม
ได้ฝึกอบรมการทำข้าวตังมาจากวิทยากรจากอำเภอบ้านโป่ง
มูลค่าให้กับเราได้อีกค่ะ
จากนั้นก็ได้มาตั้งกลุ่มข้าวตังแปรรูปเพื่อจำหน่าย ส่วนวัตถุดิบนะคะที่นำมาทำอะค่ะไม่ต้องซื้อนะคะเพราะว่ามีข้าวที่ปลูกกันเองในท้องถิ่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิหรือแม้แต่ข้าวเหนียวก็มีเหมือนกันค่ะ ซึ่งวิธีการทำนะคะเขาก็จะใช้ข้าวหอมมะลิสามส่วนข้าวเหนียวอีกหนึ่งส่วนนำมาผสมกันนะคะแล้วก็นำไปหุงปกติอะค่ะเพียงแค่เราเติมน้ำให้ข้าวเนี่ยนะมันนิ่มขึ้น จากนั้นก็นำข้าวที่สุกแล้วเอามาบดแล้วก็มาคลึงให้เป็นแผ่นกลมๆเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดไว้ครึ่งวัน พอหลังจากตากแดดเสร็จปุ๊บเอามาทอดได้เลยอ่ะลงในกระทะแบบนี้นะคะน้ำมันร้อนๆให้มันกรอบฟูแล้วก็ตักขึ้นมากรอบฟูเสร็จแล้วตักมาได้เลยพักไว้ให้เย็นค่ะจากนั้นยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมเอามาปรุงหน้าและทีนี้ก็ใส่เข้าไปทั้งหน้าหมูหยองน้ำพริกเผาหน้าธัญพืชแบบนี้ค่ะ บรรจุถุงขายในราคาห่อละสามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งทางกลุ่มเครือข่ายนี้นะคะเขาก็จะรวมกลุ่มทำกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแล้วจะขายให้หมดนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานของที่สดใหม่ไม่มีค้างคืนค่ะ เห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะต้องการเรียนรู้สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นในบนหน้าจอนะคะที่เป็นเบอร์ของคุณประเสริฐเลยคุณผู้ชมลองโทรไปได้มีสองเบอร์นะคะเผื่อที่จะอยากหารายได้เสริมในครัวเรือนกันค่ะ
ถ้าไม่ผสมข้าวเหนียวข้าวข้าวผสม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ